เฉียวคือ อย่างสมมติว่าเสียงตรง โดฟา โดฟาฟานี่เขาเขย่าตรงๆลงปากเสียงฟาเขาเขย่าตรงๆเราจะมาเฉียวสักนิดนึงให้มันดูมันมีอะไรออกมา เพิ่มเติมขึ้นมาให้มันเป็นสะดุดหูสักนิดนึง คือการเล่น คือแทรก ก่อนที่เสียงหลักจะบรรเลงโด ฟาตัวที่ไม่เกี่ยวนั่นก็มีช่วงห่างกันสองเสียงคือโดเรอย่างเงี้ย นะเรก็เรโดลาตอนโดลาตอนลาโดเรฟาเรโด ถ้าจะไปเล่นก็เล่นอีกทีนึงก็ แต่บางคนเขาก็ไม่แนะนำนะตอนลา เร โดเป็นจังหวะอย่างนี้ก็ได้นะ เรียนตรงนั้นก็ได้ แต่ถ้าเป็นอาจารย์ประสิทธิ์จะบอกว่าเพลงนี้เพลงหวานๆไม่สมควร จะไปดุเดือดอย่างเพลงอะไร เพลงพาหมีน้ำตาเพื่อเปลี่ยน หน่อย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  โอ้เจ้าชู้ยักษ์ อาจารย์ประสิทธิ์ไปนั่งดูเนี่ยบนให้ฟัง น้อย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 เพลงหวานหวาน นะเพลงน้อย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 อันนี้ใส่มันใส่ได้ แต่ตรงนี้อาจจะไม่มีคะแนนนักนะ อาจจะไม่เท่าไหร่ไม่ได้คะแนนมาก โดฟ้าอย่างนี้เฉียวได้เพราะตรง ตามหลักนะตรงนี้เลโดฟา ซอนลาซอนฟาเลตรงนี้ช่องนี้มันมีหวานเยอะแยะ มันมีเยอะแยะใช่ไหมเราจะใส่เพลงหวานได้เช่นพอจะซอนลาซอนลาซอนฟาเล ก็จะน่า สึกจะง่วงนอนหน่อย ใช่ป่ะ ใช่ไหมฟังอีกทีเล่นมันยังไม่จบท่อนเลยมีคนหาวแล้ว ตอนลาตอนฟา ฟาเล คือเอื้อนอ่ะ ตอนลาตอนนา คือสามเสียงไล่ช่องเสียงลงมา ตอนลาตอนฟาแต่ตรงนี้ก็ได้เกี่ยวฟาตา ทะเล ได้ด้วย เข้าใจยากตรงนี้เข้าใจยังมันต้องอยู่ที่ทำนองเพลงแล้วจะใส่ได้ไม่ได้แต่ตรงนี้ได้ ตอนฟา ตอนทะเล ได้เนี่ย ซอนคือซอน การทำซอนกับลูกหลานเดี๋ยวจะได้ทำนะนี่เติมได้ โด เรฟาเลโดลาจำลาตรงนี้ ลา เป็นไงคอยาว12ห้องเดี๋ยวจะหลับซะก่อนคนคอไม่ไหวแล้ว ใช่ไหม เข้าใจแล้วนะขีดโน้ตเป็นที่สังเกตอันหนึ่งนะ โน้ตที่ไม่มีขีดตามหลังกับมีขีดตามหลัง ตรงนี้ระวังให้ดีนะ ขีดแทนตัวโน้ตที่หายไปก็ขีดเพื่อรอจังหวะ ขีด เลเพื่อขยับสั้นขยับยาวเลฟาเลโดลา ซอนโด ลาลาลาเห็นนะ ไม่มีขีดตามหลังจะสั้นกว่าถ้าตัวไหนมีขีดตามหลังเหมือนกับว่าตัวโน้ตมันหาย ไอ้ตัวเนี้ยมาทำงานถือว่าลายมาทำงานเฮ้ยตัวนี้มันตัวอะไร ไม่รู้ว่าตัวอะไรเพื่อนไม่มาทำงานเราก็ต้องทำแทนคือเขย่ายาว ต่อให้เสียงมันเชื่อมกัน การเขย่าอังกะลุงก็คือกฎว่าต้องเขย่าให้ติดต่อกันเสียงติดต่อเคลื่อนติดต่อกันโดยไม่ให้เห็นรอยต่อ เหมือนกับสายน้ำไหล เห็นไหมสายน้ำไหลใครไปนั่งมอง รอยต่อตรงไหนเป็นโมเลกุลใช่ไหมน้ำเป็นโมเลกุลใช่ไหม มันเชื่อมกันตรงไหนต่อตรงไหนหาไม่เจอนั่นล่ะ ถึงว่าเขย่าอังกะลุงดีแล้วก็อย่างหนึ่งระวัง เขย่าอังกะลุงต้องอยู่ใน40องศาระวังนะอย่าออกไปตรงนี้นะออกไปตรงนี้ปั๊บเนี่ยขึ้นไหลมันจะเกร็งเสียงอังกะลุงจะแข็ง จำไว้เลยนะต้องถอยหลังลงมาหน่อยถอยหลังลงไว้เนี่ย สบายสบาย เสียงออกมามันก็เย็นหูเย็นตาอ่ะ มาด้วยอ่ะ